อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก ธรรมะฝึกใจให้ปล่อยวาง หลวงพ่อชาสุภัทโท เมื่อใดที่เราเห็นธรรมะ นั้นก็เป็นสัมมาปฏิปทาแล้ว กิเลสก็สักว่าเป็นกิเลส ใจก็สักว่าเป็นใจ เมื่อใดที่เราทิ้งได้ ปล่อยวางได้ แยกได้ เมื่อนั้นมันก็เป็นเพียงสักว่า เป็นเพียงอย่างนี้อย่างนั้น สำหรับเราเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นถูกแล้ว ก็จะมีแต่ความปลอดโปร่ง ความเป็นอิสระตลอดเวลา พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านอย่าได้ยึดมั่นในธรรม ธรรมะคืออะไร คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ ความรักความเกลียดก็เป็นธรรมะ ความสุขความทุกข์ก็เป็นธรรมะ ความชอบความไม่ชอบก็เป็นธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน ก็เป็นธรรมะ ปฏิบัติเพื่อละ อย่าปฏิบัติเพื่อสะสม ปฏิบัติเพื่อละ อย่าปฏิบัติเพื่อสะสม เมื่อเราปฏิบัติธรรมะ เราจะเข้าใจอันนี้ เราก็ปล่อยวางได้ ดังนั้นก็ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจเรา ในจิตเรา ในร่างกายของเรา มีแต่ความเปลี่ยนแปลงไปทั้งนั้น พระพุทธองค์จึงสอนให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น พระองค์ทรงสอนพระสาวกของพระองค์ให้ปฏิบัติเพื่อละเพื่อถอน ไม่ให้ปฏิบัติเพื่อสะสม ถ้าเราทำตามคำสอนของพระองค์ เราก็ถูกเท่านั้นแหละ เราอยู่ในทางที่ถูกแล้ว แต่บางทีก็ยังมีความวุ่นวายเหมือนกัน ไม่ใช่คำสอนของพระองค์ทำให้วุ่นวาย กิเลสของเรานั่นแหละที่มันทำให้วุ่นวาย มันมาบังคับความเข้าใจอันถูกต้องเสีย ก็เลยทำให้เราวุ่นวาย ความจริงการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่มีอะไรลำบาก ไม่มีอะไรยุ่งยาก การปฏิบัติตามทางของพระองค์ไม่มีทุกข์ เพราะทางของพระองค์คือ ปล่อยวาง ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง จุดหมายสูงสุดของการปฏิบัติภาวนานั้น ท่านทรงสอนให้ปล่อยวาง อย่าแบกถืออะไรให้มันหนัก ทิ้งมันเสีย ความดีก็ทิ้ง ความถูกต้องก็ทิ้ง คำว่าทิ้ง หรือปล่อยวาง ไม่ใช่ต้องปฏิบัติแต่ความหมายว่าให้ปฏิบัติการละ การปล่อยวาง นั่นแหละ จงอยู่กับปัจจุบัน อย่าจมอยู่กับอดีต พระองค์ทรงสอนให้พิจารณาธรรมทั้งหลาย ที่กายที่ใจของเรา ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน อยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่กายที่ใจของเรานี่แหละ ดังนั้นนักปฏิบัติต้องปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง เอาจริงเอาจังให้ใจมันผ่องใสขึ้น สว่างขึ้นให้ใจมันเป็นอิสระ ทำความดีอะไรแล้วก็ปล่อยมันไป อย่าไปยึดไว้ หรืองดเว้นการทำชั่วได้แล้ว ก็ปล่อยมันไป พระพุทธเจ้าทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบันนี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อยู่กับอดีตหรืออนาคต ความหมายที่แท้ของการปล่อยวาง คำสอนที่เข้าใจผิดกันมาก และถกเถียงกันมากที่สุด ตามความคิดเห็นของตน ก็คือเรื่องการปล่อยวาง หรือการทำงานด้วยจิตว่าง นี่แหละ การพูดอย่างนี้เรียกว่า พูดภาษาธรรม เมื่อเอามาคิดเป็นภาษาโลก มันก็เลยยุ่ง แล้วก็ตีความหมายว่าอย่างนั้น ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบล่ะสิ ความจริงความหมายอย่างนี้อุปมาเหมือนเราแบกก้อนหินหนักอยู่หนึ่งก้อน แบกไปก็ไม่รู้สึกหนัก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรกับมัน ก็ได้แต่แบกอยู่อย่างนั้นแหละ พอมีใครว่าให้โยนมันทิ้งเสียสิ ก็มาคิดอีกแหละว่า เอ ถ้าเราโยนมันทิ้งไปแล้ว เราก็ไม่มีอะไรเหลือนะสิ ก็เลยแบกอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมทิ้ง ประโยชน์ของการปล่อยวาง ถ้าจะมีใครบอกว่า โยนทิ้งไปเถอะ แล้วจะดีอย่างนั้น เป็นประโยชน์อย่างนี้ เราก็ยังไม่ยอมโยนทิ้งอยู่นั่นแหละ เพราะกลัวแต่จะไม่มีอะไรเหลือ ก็เลยแบกก้อนหินหนักไว้จนเหนื่อยอ่อนเพลียเต็มที จนแบกไม่ไหว แล้วก็เลยปล่อยมันตกลง ตอนที่ปล่อยมันตกลงนี่แหละ ก็จะเกิดความรู้เรื่องการปล่อยวางขึ้นมาเลย เราจะรู้สึกเบาสบาย แล้วก็รู้ด้วยตนเองว่าการแบกก้อนหินนั้นมันหนักเพียงใด แต่ตอนที่เราแบกอยู่นั้นเราไม่รู้หรอกว่าการปล่อยวางมีประโยชน์เพียงใด ดังนั้นถ้ามีใครมาบอกให้ปล่อยวาง คนที่ยังมืดอยู่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจหรอก ก็จะหลับหูหลับตาแบกก้อนหินก้อนนั้นอย่างไม่ยอมปล่อย จนกระทั่งมันหนักจนเหลือที่จะอดทนนั่นแหละ ถึงจะยอมปล่อย แล้วก็จะรู้สึกด้วยตนเองว่า มันเบาสบายแค่ไหน ที่ปล่อยมันไปได้ ต่อมาเราอาจจะไม่ได้แบกอะไรอีกก็ได้ แต่ตอนนี้เราก็พอรู้แล้วว่า ผลของการแบกนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะปล่อยมันไปได้โดยง่ายขึ้น ความเข้าใจในความไร้ประโยชน์ของการแบกหาม และความเบาสบายของการปล่อยวางนี่แหละ คือตัวอย่างที่แสดงถึงการรู้จักตัวเอง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราก็เหมือนก้อนหินก้อนนั้น พอคิดว่าจะปล่อยตัวเราก็เกิดความกลัว ว่าปล่อยไปแล้วก็จะไม่มีอะไรเหลือ เหมือนกับที่ไม่ยอมปล่อยก้อนหินก้อนนั้น แต่ในที่สุดเมื่อปล่อยมันไปได้ เราก็จะรู้สึกเองถึงความเบาสบายในการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น การฝึกใจต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น ในการฝึกใจนี้เราต้องไม่ยึดมั่นทั้งสรรเสริญทั้งนินทา ความต้องการแต่สรรเสริญ และไม่ต้องการนินทานั้นเป็นวิถีทางโลก แต่แนวทางของพระพุทธเจ้ารับสรรเสริญตามเหตุตามปัจจัยของมัน และก็ได้รับนินทาตามเหตุตามปัจจัยของมันเหมือนกัน เหมือนอย่างกับเราเลี้ยงเด็ก บางทีถ้าเราไม่ดุเด็กตลอดเวลา มันก็ดีเหมือนกัน ผู้ใหญ่บางคนดุมากเกินไป ผู้ใหญ่ที่ฉลาดย่อมรู้จักว่า เมื่อใดควรดุ เมื่อใดควรชม ใจของเราเหมือนกัน ใช้ปัญญาเรียนรู้จากใจ ให้ความฉลาดรักษาใจไว้ แล้วเราก็จะเป็นคนฉลาด รู้จักการฝึกใจ เมื่อฝึกบ่อยๆ มันจะสามารถกำจัดทุกข์ได้ ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจนี้เอง มันทำให้ใจสับสนมืดมัว มันเกิดขึ้นที่นี่ มันก็ตายที่นี่ ถ้ายึดมั่นเข้าเราก็ถูกกัด เรื่องของใจมันเป็นอย่างนี้ บางทีก็คิดดี บางทีก็คิดชั่ว ใจมันหลอกลวงเป็นมายา จงอย่าไว้ใจมัน แต่จงมองเข้าไปที่ใจ มองให้เห็นความเป็นอยู่อย่างนั้นของมัน ยอมรับมันทั้งนั้น ทั้งใจดีใจชั่ว เพราะมันเป็นของมันอย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปยึดถือมัน มันก็เป็นของมันอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเราไปยึดมันเข้า เราจะถูกมันกัดเอา แล้วเราก็เป็นทุกข์ ถ้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็จะมีแต่ความสงบ จะเป็นสมาธิ จะมีความฉลาด ไม่ว่าจะนั่งหรือนอน ก็จะมีแต่ความสงบ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ทำอะไร ก็จะมีแต่ความสงบ วิธีปฏิบัติธรรมมีมากมายเป็นล้านล้านวิธี พูดเรื่องการภาวนาไม่มีที่จบ สิ่งที่จะทำให้เกิดความสงสัย มีมากมายหลายอย่าง แต่ให้กวาดมันออกไปเรื่อยๆ แล้วจะไม่เหลือความสงสัย เมื่อเรามีความเข้าใจถูกต้องเช่นนี้ ไม่ว่าจะนั่งหรือจะเดิน ก็มีแต่ความสงบความสบาย ไม่ว่าจะปฏิบัติภาวนาที่ไหน ให้มีแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อย่าถือว่าปฏิบัติภาวนา แต่เฉพาะขณะนั่งหรือเดินเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างทุกหนทุกแห่งเป็นการปฏิบัติได้ทั้งนั้น ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ให้มีสติอยู่ให้เห็นการเกิดดับของกายและใจ แต่อย่าให้มันมาทำให้ใจวุ่นวาย ให้ปล่อยวางมันไป ความรักเกิดขึ้นก็ปล่อยมันไป มันมาจากไหนก็ให้มันกลับไปที่นั่น ความโลภเกิดขึ้นก็ปล่อยมันไป ตามมันไป ตามดูว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วตามไปส่งมันให้ถึงที่ อย่าเก็บมันไว้สักอย่าง ฝึกใจได้ใจจักปราศจากกิเลส ถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้ ท่านก็จะเป็นเหมือนกับบ้านว่าง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ก็คือใจว่าง เป็นใจที่ว่างและอิสระจากกิเลส ความชั่วทั้งหลาย เราเรียกว่าใจว่าง แต่ไม่ใช่ว่างเหมือนว่าไม่มีอะไร มันว่างจากกิเลส แต่เต็มไปด้วยความฉลาดด้วยปัญญา ฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ก็ทำด้วยปัญญา คิดด้วยปัญญา จะมีแต่ปัญญาเท่านั้น พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภววิจารณ์ ขอบคุณครับ